คุณอาจจะเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ชีวิตเคย เผชิญกับความพ่ายแพ้ แพ้แล้วแพ้อีก ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกหรือรู้สึกแย่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเจอคู่แข่งหรือกับความพ่ายแพ้นั้นทำให้รู้สึกห่อเหี่ยวและไม่มีกำลังใจต่อไปแต่วันนี้มันไม่สำคัญแล้วสำคัญอยู่ที่ใครสำคัญอยู่ที่ตัวคุณเองตัวคุณเอง อยู่กับปัจจุบันและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ ตอบภายใน3วิถ้าบอกว่าใช่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าคุณฟังคลิปนี้นะคะแล้วคุณก็หาคำตอบว่าแล้วฉันจะก้าวไปอย่างไร step แรกนะคะในการที่คุณจะก้าวไปต่อคุณต้องเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ต้องรอให้ใครบอกบอกกับตัวเองเลยว่าฉันคนนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนใหม่ เป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ด้วยการเปลี่ยนแปลงอะไรหนึ่งคุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงความคิดเขาบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่คุณคิดดังนั้นเริ่มเลย อยากเป็นแบบไหนอยากสำเร็จแบบไหนคิดแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรต่อเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองให้ตัวเองรู้สึกเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองคาดฝันว่าได้เปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจคุณต้องสร้างความรู้สึกเหล่านี้ เพราะคุณเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงทางความคิดได้เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองได้แน่นอนคุณจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองโดยอัตโนมัติ จากที่ไม่เคยตื่นเช้าที่จะมาฝึกซ้อมกีฬามาออกกำลังกายคุณก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงเพราะใจหรือจิตของคุณบอกว่าฉันต้องก้าวไปต่อ ขั้นตอนที่2เมื่อคุณเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองละ ต่อไปคือคุณต้องตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อกี้มันเป็นความคิดความรู้สึกเพื่อให้เกิดพฤติกรรมแต่จะให้พฤติกรรมนั้นมันเป็นจริงคุณต้องตั้งใจเลย ตั้งใจที่จะลงมือทำ ปรับตัวเองปรับพฤติกรรม สร้างวินัยให้ตัวเอง จนเป็นนิสัยจากที่ไม่มีตื่นเช้าไม่เคยตื่นเช้าใช่ไหมเราก็ วันที่1ตื่นเช้าวันที่2ตื่นเช้าทำให้มันเป็นรูทีนคือคุณไม่ต้องคิดอะไรมากสมมุติว่าไม่ตื่นเช้าใช่ไหมคุณก็ตั้งนาฬิกาปลุกเสร็จตื่นมาหยิบรองเท้าออกไปออกกำลังกายตื่นมาหยิบรองเท้าในการที่จะไปฝึกซ้อมกีฬาคุณไม่ต้องคิดอะไรทำอย่างนี้ค่ะสม่ำเสมอ แล้วสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นเป็นรูปธรรม ขั้นตอนที่3นอกจากการเต็มใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วใช่ไหมดังนั้นคุณจะต้องเขาเรียกว่าตัดใจกับอดีต แล้วมาอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันให้ มากที่สุด เพราะอะไรที่เป็นอดีตทำให้คุณเครียด อะไรที่เป็นอนาคตมันทำให้คุณกังวล ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่กับการเป็นนักกีฬา อยู่กับการฝึกซ้อม อยู่กับการออกกำลังกาย อยู่กับสิ่งที่คุณอยู่ข้างหน้าคุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่านี่แหละสามสิ่งนี้แหละ เต็มใจตั้งใจและตัดใจตรงนี้มันทำให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้า ไม่ว่าชีวิตคุณจะผ่านอะไรมา คุณไปต่อได้แน่ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบสาระดีๆกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ